เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการหลอกลวงหรือไม่เพราะว่ามีลูกๆของสองครอบครัวเขาเอาหลักฐานเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจนะครับว่าลัทธิอะไรไม่รู้ประหลาดชิบเป่งเลยคุณผู้ชมเพราะอะไรสอนให้ทำเรื่องเกี่ยวกับกามบ้างหรือว่าสอนให้ทำเสียงครางบ้างแล้วก็ยังหลอกเอาเงินคุณแม่ของสองครอบครัวนี้เขาสูญเงินกันไปแล้วเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นการลวงโลกนะครับทำให้ลูกๆจากสองครอบครัวทนไม่ไหวเอาเอกสารเอาคลิปเสียงไปแจ้งความกับตำรวจที่ปางกู่ของจังหวัด
โอ้ ครับ
คนนี้ใครเป็นคนส่งมาให้ครับ
ศรีสะเกษ เพราะว่าดูแล้วนี่แหละ เป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่ๆเนี่ย
ก็คือคุยกับคนที่อยู่ในนั้นใช่ไหมครับ
มีอาการแปลกๆนะครับเป็นเจ้าของสำนักแห่งหนึ่งคุณผู้ชมลัทธิประหลาดที่ว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่าจะเน้นสอนเรื่องลามกอนาจารนะคุณผู้ชมแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังชวนให้แม่เนี่ยเอาเงินไปลงทุนซื้อเงินดิจิตอล
อืม ครับ
ออมทองพอได้ยินคำพวกนี้ปุ๊บเนี่ยขนลุกขึ้นมาทันทีเลยนะ
เออ
ออมทองออมหุ้นพวกนี้เนี่ยหลอกทั้งนั้นแหละคุณผู้ชมครับทีนี้ลูกสาวของผู้เสียหายบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแม่เป็นลูกศิษย์นะครับของพระที่มีตำแหน่งเป็นประธานที่พักสงฆ์ในพื้นที่อำเภอขุขันธ์ของศรีสะเกษแล้วปี 64เนี่ยพระรูปนี้ถูกดำเนินคดีข้อหาแต่งกายเลียนแบบพระเพราะฉะนั้นไม่ใช่พระสินะถ้าเป็นพระก็น่าจะใส่จีวรได้ถูกจับสึกไปด้วยนะครับเพราะว่าสอนพระธรรมวินัยที่ผิดเพี้ยนอย่างเช่นมันเคยเป็นข่าวมาแล้วก็คือว่าให้ดำน้ำทำสมาธิอะไรอย่างนี้เนี่ยตอนที่เป็นคดีถูกจับก็ได้รับการประกันตัวออกไปแล้วกลับมาจุติใหม่คุณผู้ชมนุ่งขาวห่มขาวแล้วเปิดลัทธิสอนเรื่องของการเสพกาม
เออ ครับ อืม
พ่วงไปกับการลงทุนให้ซื้อเงินดิจิตอลด้วย
ครับ
ทีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สอนแปลกๆแล้วยังจะเอาเงินของคนที่เข้าไปร่วมในลัทธิด้วยนะครับบอกว่าลงทุน 1,000 ได้เงิน
เออ
300,000 แม่เจ้ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้โฮ ใช่
มีที่ไหนไม่ลงทุนเองแล้วครับลงทุน1,000ได้กลับมาทั้ง
เออ
300,000 เนี่ยหรือบางทีได้ทองกลับมาบ้างปรากฏแม่ที่เชื่อเอาที่นาหลายไร่หมดเงินไปหลายล้านเพื่อจะเอาไปลงทุน
คนนี้ใครเป็นคนส่งมา
อืม
เป็นไงล่ะคุณผู้ชมลงทุนก็สูญไปไม่ได้อะไรกลับมาเลยครับ
ก็คือคุยกับคนที่อยู่ในนั้นใช่ไหมครับ
หาเงินไปลงทุนไปกู้เงินญาติเงินอะไรลงทุนบอกว่า ลงทุน1,000ได้300,000ได้ทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้แกก็แอบเอาที่นาไปขาย หมดล้านกว่าบาทค่ะแล้วทีนี้ ล่าสุดจะแอบเอาที่นาไปขายอีกแล้วค่ะ
เขาอ้างว่าดิจิตอลครับเงินดิจิตอลซึ่งอ้างเบื้องสูงไว้ว่าเบื้องสูงก็ช่วยเอามาเป็นมีส่วนร่วมในนี้
ทั้งสองคนนี้
ครับ
มาจากคนละครอบครัว
ใช่ครับ
แต่ว่าแม่ของทั้งคู่ก็ไปหลงอยู่ในลัทธินี้นะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่เราเห็นในมือเนี่ยก็คือหลักฐานที่เอามาแจ้งความมันก็จะเป็น
โดนหลอก
ไปกับเขาใช่ไหมครับ
ข้อความในการพูดคุยเป็นสลิปเรื่องของการโอนเงินอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ตำรวจเนี่ยช่วยตามให้หน่อยนะครับ
คนนี้ใครเป็นคนส่งมาให้ครับ ก็
แล้วนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่เอามาแล้วตำรวจก็แบบฮะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอนั่นก็คือคลิปเสียงที่มีการพูดคุยกันระหว่างแม่ผู้เสียหายกับเจ้าของลัทธิประหลาดเนี่ยครับ
คือคุย
มันไม่รู้หรอกถ้ารู้มันก็ต้องโอ๊ย
พ่อบรรยายทำแล้วลูกมีพลังสสารขึ้นในตัวค่ะนะคะเมื่อเช้าก็เปิดฟังตั้งแต่เช้าค่ะ เปิดฟัง
จะฟังรู้เรื่องไหมล่ะ
ก็ รู้สิคะ
มันไม่รู้หรอกถ้ารู้มันก็ต้อง
เมื่อกี้ ลูกได้โอนเงินเข้าไปในส่วนของ กล่องเพสิเดนต์นะคะกล่องที่ได้มาเมื่อกี้
เนี่ยคุณผู้ชมครับเบื้องต้นตำรวจนะฮะก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนะฮะและเชื่อว่าคดีนี้เนี่ยเข้าข่ายแน่นอนกับการฉ้อโกงประชาชนนะฮะและก็แนะนำเลยบอกว่าให้แม่ที่เชื่อว่าถูกหลอกเนี่ยมาแจ้งความเอาผิดกันด้วยนะฮะในขณะเดียวกันเรื่องของพื้นที่ครับที่มีการตั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเคยถูกสั่งปิดไปแล้วนะฮะแต่มียามเนี่ยเฝ้าหน้าปากทางไม่อนุญาตให้เข้าไปเลยอ้างบอกว่าไม่รับรองเรื่องของความปลอดภัยนะฮะแน่นอนว่าตอนนี้ก็ยังติดต่อไปทางในอำเภอของปางกู่คุณผู้ชมครับอยู่ระหว่างการรวบรวมการตรวจสอบในพื้นที่ด้วยนะฮะเห็นบอกว่ามีคนเนี่ยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลและเข้าไปอยู่ในจุดนี้เนี่ยประมาณ 5-6 คนแล้วซึ่งนายอำเภอยังไม่อนุญาตนะฮะเพราะว่าพบว่ามีความปกติเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปตรวจสอบเรื่องของความผิดปกติที่เกิดขึ้นและก็ค่อยดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
เราย้ำนะครับคุณผู้ชมครับว่าการจะเชื่ออะไรต้องมีสตินะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเราจะงมงายแล้วก็ถูกหลอกได้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ